เจ็ดเนี่ยข้ามไปได้เลยครับ ไปที่แปดเลยดีกว่าครับ เห็นแล้วอึ้งอ่ะ เห็นแล้ว ว้าว ขอให้ปีหน้าเป็นปีเพชรแล้วกันนะครับ ก็มีคนแย้มๆมาอยู่ เฮ้ย อยากทำไหมอะไรอย่างเงี้ย โปรเจกต์เพลงน่าจะประมาณประมาณแปด ยังไม่มี แต่หรืออาจจะมี แต่ไม่รู้ ไม่รู้พูดได้ไหมสาม สามสิบวันก็คือทำงาน สามสิบ วัน มีช่วงหนึ่งที่ ที่ไม่ได้พักเลยครับ ไม่ได้พักเลย แล้วก็ ก็จะมีเก็บ เก็บบ้างแบบ สองวัน วันหนึ่งสองวันอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้ถ่ายซีรีส์แล้วก็ทำงานด้วยครับ ก็เลยแบบอาจจะหนักหน่อย แต่ว่าก็พยายาม save ตัวเอง พยายามดูแลตัวเองครับ จำไม่ได้แล้วอะ จำไม่ได้ จำไม่ได้ คือ คือมันก็มี part ที่ช่วงที่หนัก แล้วก็พอมันหนักเสร็จแล้วก็ ก็เพลาๆลง อย่างเช่นตอนซ้อมคอนเสิร์ต เราก็ซ้อมทุกวันเลยครับ ซ้อมทุกวัน แต่ว่าซีรีส์มันจะหนักกว่าหน่อยตรงที่เราต้องตื่นหกโมง แล้วก็เลิกสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยฮะ ปีทองไหมนะ
ก่อนหน้านี้เยอะกว่า
อยากจะมีทองกว่านี้อีกไหม
อาจจะมีล็อต
มี ถ้ามีปีทองก็คือใช่ครับ เพราะว่าได้ทำอะไรหลายอย่างมากๆครับ ได้ทดลองทำหลายๆอย่างเลย แล้วก็มีโมเมนต์ที่ประทับใจ มี มีโมเมนต์ที่ชอบที่แบบได้โชว์ ได้ทำโชว์ ได้ทำในสิ่งที่ชอบอะครับ แล้วก็มีเวลาทำกิจกรรมในสิ่งที่ชอบด้วย ก็เป็นปีทอง แต่ว่าขอให้ปีหน้าเป็นปีเพชรแล้วกันนะครับ ก็ ก็ลงทุนแบบว่าช่วยๆกันทั้งทีมเลยครับ ว่าอยากให้ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ของเราจริงๆ เพราะว่าอยากทำโดยที่ไม่มีกรอบอะไรมาเป็นตัวกำหนด อยากให้ทุกคนได้ดูในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารจริงๆครับ ก็เลยตัดสินใจทำเองเลยครับ
แล้วเรื่องแล้วเรื่องนี้ก็จะเห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆจากวอร์
ก็แปลกหลาย หลายเรื่องเลยครับ หลาย หลายอย่างเลย อย่างเช่น แอคชั่น ผมก็ไม่เคยทำคิวบู๊เยอะๆ วางแผนไว้หมดแล้วครับว่า ว่า
ยับไหนคะ
ให้ ใช่ ให้ ให้ ให้คิว ตอนนี้ให้คิวถ่ายซีรีส์เป็นหลักเลยครับ ทุกคนพร้อมที่ ที่จะแบบทุ่มในเนี้ยให้สำเร็จไปก่อนนะครับ แล้วก็ แล้วก็อย่างอื่นค่อยมาเคลียร์คิวตามหลัง
อย่างเรื่องเนี้ยพอเป็นลงทุนเองด้วยแล้วหลายๆคนก็จับตาว่าแบบต่อไปจะแบบมีน้องๆหรือว่าแบบไปจัดเรื่องอื่นๆหรือเปล่าอะไรคนไม่เติบโตผู้จัดท่านหนึ่ง
อุ้ย ต้องบอกตรงๆว่ายัง ยังไม่มี plan ใน ใน ในหัวเลยครับ ว่าจะ จะเป็นผู้ ผู้จัดอะไรเอง แต่ว่าก็มีคนแย้มๆมาอยู่ เฮ้ย อยากทำไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคือผมเป็นคนที่ชอบทำให้มันเสร็จไปก่อน แล้วเราค่อยมาคิดแผนที่สอง แล้วก็ค่อยทำต่อไปเรื่อยๆ
แสดงก็แสดงว่าถ้าสมมติว่าเรื่องแรก แต่ตอบรับดีก็เห็นวอเริ่มทำแน่นอน
ถ้ากระแสตอบรับดีก็ พักก่อนไปเที่ยว ไปเที่ยวอะไรไป ทำอะไรพักก่อน แล้วเราก็พอเราหายเหนื่อยแล้ว ก็กลับมาคิดใหม่ว่าเราอยากจะทำอะไรจริง ๆ
แล้วที่จริงเคยแบบอยากอยากลองเป็นผู้จัดเอง อยากจะลองแบบเป็นยังไง
ตอนนี้ยังไม่มีเลยครับ ตอน ตอน ตอนนี้ยัง ยัง ยัง ยังไม่มีในหัวเลยครับ เพราะว่าใน ใน part นี้เราก็มีความสุขแล้วครับ การ การที่ได้เป็นคนที่ทำโชว์เอง คนที่เป็นคนที่สื่อสารในสิ่งที่ อยากจะบอกเอง ทั้งเพลง ทั้งการแสดง ทั้งงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ย เรา เรายังสนุกกับการที่ทำด้วยตัวเองอยู่ แล้วคราวนี้ถ้าเกิดเรามีศักยภาพพอที่จะเห็นแววคนอื่น แล้วก็ไปสร้างให้ ให้คนอื่นน่ะ ได้ให้ทุกคนได้เห็นมากขึ้นน่ะ ตอนนั้นเรา ถ้าเกิดเราพร้อมเมื่อไหร่ เรา เราค่อย ค่อยทำครับ ใช่ครับ บรรยากาศก็ ก็ดีทุกคนทีมงานน่ารักทุกคนนะครับ แล้วก็สนุก มีกิจกรรมให้ทำตลอด แล้วก็มีถ่ายลงอัพให้ทุกคนได้ดูด้วยทาง ทาง X ทางอะไร มี มีเบื้องหลังเยอะครับ เพราะว่ามี เรามีแบ่งทีมด้วยเลยว่าถ่ายเบื้องหลังให้ทุกคนได้ดู
อ่ะนอกจากซีรีส์แล้วงานเพลงเราคุณหยองเหมือนแบบว่าแฟนๆก็ถามอยู่เออเมื่อกี้เห็นร้องเพ่ลงแฟนๆก็ถามอยู่
ใช่ๆ ฮั่นแน ก็นั่นแหละ ตอน ตอนนี้โฟกัสที่ซีรีส์เป็นหลักเลยครับ แล้วก็งานเพลงเนี่ยมี มี มีเริ่ม เริ่มโปรเจกต์ไว้แล้ว แล้วก็กำลังจะ กำลังจะเริ่มทำ เราจะมีแผนทำไปอยู่ครับ แต่ว่า ไม่รู้สินะ ก็ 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 ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ รอติดตามนะฮะ
จะไป feat กับใครอะไรอย่างงี้
อ่า ยัง ยัง ยังไม่มี ยัง ยังไม่มี แต่หรืออาจจะมี แต่ไม่รู้ ไม่รู้พูดได้ไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์โปรเจกต์นี้คืบหน้าไปกี่เปอร์เซ็นต์
อะไรนะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์โปรเจกต์นี้คืบหน้าไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ โปรเจกต์เพลงเหรอ หรือว่าโปรเจกต์เพลงน่าจะ
ใช่
ประมาณ ประมาณแปด ประมาณแปดเปอร์เซ็นต์ มันแปดเปอร์เซ็นต์แล้ว ครับ เยอะครับ เยอะเลยครับ เรา เราเพิ่งมารู้ว่าซีรีส์หนึ่งใช้เงินเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ ฝากทุกคนสนับสนุนด้วยครับ งานคอนงานอะไรก็ จัดเพื่อ เพื่อการที่จะเอามา เอามาทำให้ซีรีส์ดีที่สุดนะฮะ นั่นแหละครับ ก็อยากให้ทุกคนฝากด้วยจริงๆ ทุก ทุกคน ทุกฝ่ายทำเต็มที่มากๆเลยครับ เจ็ด เจ็ดเนี่ย ข้ามไปได้เลยครับ ไปที่แปดเลยดีกว่าครับ นี่นับแล้ว เห็นแล้วอึ้งอ่ะ เห็นแล้วแบบ ว้าว <chuckles>
โอเคค่ะ
ครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะคะ